สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้มิสเตอร์ชล มาเจอกล้วยไม้ตัวหนึ่ง จริงๆแล้วกล้วยไม้ตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้ที่ในอดีตเคยรุ่งนะครับ หลายๆท่านถ้าหากว่าเคยผ่านประสบการณ์สมัยที่ ย้อนหลังไปสัก10 ปี 20 ปีนะครับไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่มีบทบาทมาก มีหลายๆท่านนะครับนำไปร้อยพวงมาลัยแล้วขายนะครับเป็นชายพวงมาลัยนะครับ ไม้ตัวนี้ก็คือ ลูกผสมเอื้องโมกนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยครับไม้ตัวนี้เริ่มหายากแล้วก็สูญหายไปจากท้องตลาดบังเอิญวันนี้ครับมิสเตอร์ชลเนี่ยมาเจอเขากำลังเบ่งบานพอดีเดี๋ยวไปชมความงามกันวันนี้เรียกว่าสบายๆแล้วกันครับวันเสาร์ ก็ไปชมความงามกันเลยครับ ก็มองเห็นแต่ไกลเลยนะครับก็เป็น เอื้องโมกนะครับซึ่ง อดีตเนี่ยมิสเตอร์ชลเคยทำคลิปนะเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์มาแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยครับเรียกว่ามาเจอบันบานของจริงๆตัวเป็นๆ เยอะเลยนะครับเรียกว่า ออกดอกกันพรึบพรับสวยงามตระการตา ก็เป็นสายเลือดเอื้องโมกนะครับ กล้วยไม้ตัวนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ ถ้าหากว่า เป็นคนรุ่นเก่าๆนะครับจะเห็นว่า มีการนำไปร้อยเป็นชายพวงมาลัยอย่างที่มิตรชนบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่วันนี้วัตถุประสงค์หรือเจตนาที่ นำมาให้แฟนๆได้รับชมก็เพราะว่า มันอดไม่ได้ครับพอไปเห็นของสวยของงามออกดอกพรึบพรับแบบนี้เนี่ย ก็ต้อง เอามาแบ่งกันเชยชมเลยครับสวยจริงๆนะครับ ก็เป็น ตระกูลแวนด้านะครับเจ้าตัวนี้เป็นแวนด้า ใบกลมนะครับ เวลาที่เขาออกดอกนะครับ เขาจะออกกัน แบบออกทั้งกอเลยครับ ยิ่งถ้า อยู่กลางแดดด้วยนะครับ จะดกกว่านี้อีกนะครับ คนที่ปลูกเลี้ยง สมัยก่อนเนี่ย ก็ จะ เป็นอะไรที่บางท่านนำไปทำเป็นรั้วนะ ปลูกเอาไว้กลางแจ้งนะครับปีนี้นะครับดอกเขาออกเยอะ ก็เนื่องจากว่า ฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยอากาศมันเรียกว่าหนาวยาวว่างั้นเถอะ ก็ออกดอกมาหลายชุด ชุดนี้ที่มิตรชนมาดูเนี่ยครับเรียกว่าก็ออกมาเป็นครั้งที่3แล้วครับ ก็ตั้งใจไว้ว่า จะถ่ายมาให้แฟนๆได้ชมกันนะครับมันไม่ได้มีเฉพาะ สีชมพูนะครับ ที่เห็นอยู่อีกกอนึงครับอยู่ ออกดอกพรึบพรับเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้สีขาว ก็ตัวที่มิตรชลเคยทำถ่ายทอดให้กับแฟนๆได้รับชมก็คือเจ้าโปโป้ก็เป็นสายเลือดเอื้องโมกเหมือนกันนะครับ ก็ เป็น เอื้องโมกที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์มา แล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวสีชมพูนะครับมิสเตอร์ชลก็พยายามจะสืบค้นหาชื่อเขานะครับ ก็แม้แต่คุณลุงเจ้าของสวนเนี่ย ก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรกันแน่นะครับแต่รู้อย่างเดียวว่าเป็น สายเลือดของเจ้าแวนด้าเทอเรสนะครับหรือว่าเอื้องโมกนะครับ ก็มีแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลนะครับสอบถามเข้ามาว่า ไม่ทราบว่าพอจะหากล้วยไม้ตัวนี้ได้ไหมนะครับ มิสเตอร์ชลก็เรียกว่า บันนี้ บังเอิญมาเจอเข้านะก็นึกถึงคำพูดของแฟนๆท่านนี้ครับ อันนี้ก็จะพามาชมอีกกอหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าเป็นปลูกไว้เป็นกอใหญ่ๆ ก็ใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะได้กอใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าคนที่รักกล้วยไม้ เป็นคนที่สะสมสายพันธุ์กล้วยไม้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นคุณลุงบัญชาแหละครับนี่ก็เป็นสวนของคุณลุงบัญชานะครับ ก็ สีขาวเนี่ยครับเจ้าโปโป้ตัวเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยมิตรชนถ่ายรูปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะดกกว่านี้อีก ช่วงนั้นสะพรั่งเลยแต่มิตรชลก็เรียกว่า กะตั้งใจเอาไว้ว่าจะมาถ่ายให้แฟนๆได้ชม ก็ช่วงนี้มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่า ดอกเขาเนี่ยเริ่มที่จะโรยและนี่ถือว่าน้อยนะครับปกติเนี่ยจะพรึบพรับกว่านี้อีก แต่ก็ยังมีจำนวนดอกที่เยอะอยู่จะเห็นว่าแต่ละช่อแต่ละช่อจริงๆเจ้าโปโป้ตัวเนี้ย ช่อหนึ่งเนี่ยจะมีไม่ต่ำกว่า 4-5 ดอกนี่ก็ล่วงไปนะครับช่อแต่ละช่อก็จะเหลือ2ดอก3ดอก ก็ถือว่า เป็น สายเลือดของเจ้าเทเรสอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ เรียกว่า ช่อเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยครับ ก็อยากจะ เล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าโปโป้เนี่ย บางท่านอาจจะสับสนว่าเป็น สายพันธุ์แท้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกผสมมาแล้วนะครับ ลักษณะของสายพันธุ์แท้นะครับ ที่มีสายเลือดป่าเยอะๆเนี่ย บริเวณของกลีบดอกอะครับ เขาจะมีลักษณะของการบิดองศาประมาณสักเกือบๆ45 องศานะครับเรียกว่า คล้ายๆเหมือนจะโบยบินอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมิตรชนจะให้ชมชัดๆอีกทีว่า ข้อแตกต่าง ของเจ้า สายเลือดที่มันผสมพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วเนี่ยครับกับสายเลือดที่มีเลือดป่าอยู่เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวมิตรชลจะให้ดู ทีนี้ ลักษณะของการปลูกเลี้ยงเนี่ยครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างสวนของคุณลุงเย็นเนี่ยก็นำเจ้า Vanda teres นะครับหรือเอื้องโมกเนี่ยเอาไปทำเป็นรั้วข้างสวนกล้วยไม้เลย มิสเตอร์ชลก็กะว่าอยากจะไปถ่ายมาให้เชยชมเหมือนกันนะฮะช่วงนี้ถ้าไปก็คงจะได้ฝากนำภาพรูปสวยๆมาฝากแฟนๆนะครับอ้าวละครับมาดูครับตัวนี้ กลีบเขาจะไม่บิดเห็นไหมครับรูปการจัดระเบียบกลีบเนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วนะเป็นเจ้าโปโป้1ช่อดอกนี่ครับอาจจะมี 3-5 ดอกเลยนะครับก็เรียกว่าคัดคุณลักษณะที่โดดเด่นที่ดีทีนี้มาดูที่มีสายเลือดป่านะครับจะเห็นว่ากลีบซ้ายและกลีบขวาเห็นไหมครับเขาจะทำลักษณะเหมือนบิด เอียงไปข้างหลังนะครับเหมือนจะโบยบินประมาณนั้นอันนี้ก็คือเขามีสายเลือดป่า Vanda teres นะครับหรือว่าเอื้องโมกเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะเป็น มีสายเลือดป่ามากหน่อยนะครับก็นำมาแบ่งปันกันแลกเปลี่ยนกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังได้นะครับถือว่าเป็นอีกชุมชนหนึ่งครับที่ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะก็ อิสระเลยครับในบอร์ดของช่องมิสเตอร์ชลนะครับก็ถือว่าเรียนรู้ไปพร้อมๆกันบางเรื่องที่มิสเตอร์ชล รู้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะบางเรื่องที่มิสเตอร์ชลไม่รู้ ก็เรียกว่ายินดีรับฟังทุกเรื่องนะครับอันไหนที่มิสเตอร์ชลถ่ายทอดไปผิดหรือไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ยินดีที่จะแก้ไขเพราะว่า เรื่องข้อมูลนะครับมิสเตอร์ชลให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่า เวลาที่เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะ มัน อยากจะให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับก็นี่ครับเป็นแวนด้าใบกลมเห็นไหมครับต้นเขาจะกลมแบบนี้เลย อันนี้เขาปลูกเลี้ยงได้งามมากเพราะว่ากินปุ๋ย ไปพร้อมกับสวนกล้วยไม้เลยเวลาที่สวนกล้วยไม้เขาให้ปุ๋ยให้ยาก็จะฉีดพ่น เลี้ยงเจ้าพุ่มกอเอื้องโมกกอนี้ไปด้วยในตัว ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมความสวยความงามของกล้วยไม้ ที่ไม่ใช่ว่าจะหาดูหาชมได้ง่ายๆนะครับเป็น กล้วยไม้ตระกูลเทเรสนะครับที่สวยงามมากๆปลูกไว้เป็นพุ่มเป็นกอเนี่ยสุดยอดจริงๆครับ สำหรับแฟนๆท่านใดนะครับชอบอกชอบใจก็อย่าลืมนะครับก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์ชลนะครับ สำหรับวันนี้ มิสเตอร์ชลก็ คงจะต้อง จากไปนะด้วยภาพสวยๆของเจ้า เอื้องโมกนะครับหรือว่า Vanda teres สวยๆแบบนี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ